สวัสดีค่ะ
นั่นเลยครับเชิญนั่งเลยครับ <laughs> ลงเฟรม
อะไรดีไหม
เขาบอกว่าสิวเยอะขึ้นเหรอ
ขึ้นเนี่ยขึ้นเลย
แต่ตอนที่ดูที่คอนเสิร์ตนี่เขาแต่งเขาทาหน้าใช่ไหมก็เลยไม่เห็นนะแต่มีใช่ไหม
ครับ <laughs> แบบฉาบปูนเลย
ทาเลยอ่ะ
เลยไม่เห็น
เพราะว่าตอนนี้หมอเตรียมยามาให้เฉพาะเลยนะ
อ๋อ
มันมีตรงไหนเจ็บๆไหม
ตอนนี้เหรอครับ
อักเสบอะไร
มีแถวเนี้ยครับนิดนึง แต่ว่าทาคอนซีลเลอร์นิดนึงเพราะว่าแบบไปดู VTR ปุ๊บโอ้โห มันเพียบเลยก็เลยทานิดนึงมัน
ตอนนี้สิวอักเสบนะ
เละ
หมอเตรียมยามาเฉพาะเลยนะ
ครับ
ก็ ตัวเก่ามัน เอาเรื่องสิวนะ
อ๋อ
ก็มียาสองตัวนะก็คือยา ทาอันนี้ทาทั่วหน้าเลยทาบางๆทั่วหน้า
ทาทั่วหน้าครับ
นะครับครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือยาแต้มเฉพาะหัวสิวแต้มบ่อยๆนะครับ
สีเขียวใช่ไหมครับ
ตัวใหม่เลยเอาเป็นยาฆ่าเชื้อตัวใหม่
อ๋อครับ
ไม่ใช่ตัวเก่านะ
ครับ
อันเก่านั้นพอละอย่านานละใช้มาหลายครั้งละเดี๋ยวมันเริ่มดื้อยาแล้วนะเอาเป็นตัวใหม่แทนนะ แล้วก็อาการอื่นไหมเจ็บคอ
เจ็บคอก็เจ็บเรื่อยๆครับอันนี้ <laughs> คราวที่แล้วกินยาแก้อักเสบไม่ครบครับเพราะว่าวันเสาร์ที่แล้วลืมเอายาไป
เหรอ
ก็เลยขาดไปเลย
แล้วแต่กินตอนที่กินนี่อาการดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
ไม่ระคายคอเสมหะมีไหมครับเนี่ย
มันจะดื้อยาไหมครับไม่มีครับ
อ๋อ <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ก็อย่าขาดบ่อยกัน
ให้คุณหมอดูคอนิดนึงนะคะ
จ้ะหมอดูคอนี้ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะทอนซิลก็โตเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้อักเสบอะไรมากนะ มีอาการอื่นๆไหมปวดมวนท้องอะไรไม่มีเนาะ
ปวดฟันนิดข้างนี้นิดนึงครับเพราะว่าเหมือนกับเคยเป็นฟันคุด แล้ว สงสัยมันเจ็บอีกข้างนี้ครับ
คุณหมอดูนิดนึงนะคะ
อ๋อ มันดูแดงๆนะ โอเคแต่ยาแก้อักเสบก็ช่วยได้นะอย่าให้ยาแก้อักเสบทานไปเนาะ แล้วเคยปกติต้องไปฉีดยาสิวหรือกดสิวอะไรป่ะต้องเคยป่ะ
อ๋อเคยฉีดครับฉีดสิวพวกกดทำหน้าอะไรเงี้ยครับ
ฉีดยา ฉีด
แต่ไม่ได้ทำเลยหลายเดือน
มันไม่สะดวกนะ
ครับไม่ใช่
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปทำนะ เสร็จไอ้คอนเสิร์ตนี้ค่อยไปทำนะครับ
จบซีซั่นก็ได้นี่
โอเคใช่
รอบชิงเอาไม่ใช่
โอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไปชิง
ยาแก้เจ็บคอยาแก้คออักเสบนะครับนะแล้วก็มียาทาทั่วหน้า รักษาสิวนะครับแล้วก็ยาแต้มหัวสิวแต้มบ่อยๆนะแต้มที่เป็นหัวสิวแดงๆเนี่ยแต้มบ่อยๆนะครับนะ คือหมอเตรียมยามาเฉพาะเลยเพราะว่าเห็น <laughs> ทีมงานเขาบอกว่ายังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ไม่เคยมีหวัดแพ้ยาเลยนะไม่มีเนาะเมื่อหมอเปลี่ยนยาตัวใหม่ไปอ่ะ
ไม่ครับ
ก็กินวันละ2 เม็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็วันละ2 เม็ดแล้วก็มียาตากินตามที่หมอให้ไปแล้วก็มียาลด เสียงแหบอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะมีเสมหะเยอะไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเสมหะนะ คลื่นไส้เจงก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเนาะคลื่นไส้อะไรไม่ไข้ก็ไม่มีนะ
ครับ ไม่มีนะครับ
โอเคมีอาการอะไรตรงอื่นไหม
อืมไม่มีนะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมโหวตนะครับ
อ่ะ